ในแต่ละปีเรามีบัณฑิตจบปริญญาตรีสายสามัญสองแสนกว่าคน แต่มีงานรองรับเพียง สำหรับสายอาชีวะมีงานดีๆรออยู่อีกเพียบ เรียนอาชีวะดีจบแล้วได้งานทันที
วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งระดับปวช และปวส ประเภทวิชา ช่างอุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม ได้แก่ ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างเชื่อมโลหะการ ช่างกลโรงงาน การบัญชี ธุรกิจค้าปลีก คอมพิวเตอร์ธุรกิจ และการโรงแรม ปวช มีสวัสดิการเรียนฟรีตามนโยบายรัฐบาล มีเรียนรอดอ มีสวัสดิการหอพัก มีทุนการศึกษา ฝึกงานในสถานประกอบการมีรายได้ มีฝึกงานต่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่น เปิดรับสมัครในวันทำการ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สอง เรียนอาชีวะ เรียนดีมีรายได้ เรียนจบมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง
วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง